สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมีรีวิวมังงะเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมอ่านแล้วรู้สึกสนุกมาก คือมันสนุกมากๆจริงๆเว้ย อ่ะ มาดูรูปเล่มของluckpimที่เขาทำออกมาก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นของสำนักพิมพ์ของluckpimนะครับเรื่องนี้นะราคาเนี่ยราคาปกอยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยก็เป็นอย่างนี้ นี่ สวยไหมครับสวยนะผมว่าสวยนะ คือไม่ได้ลงสีอะไรเยอะครับเป็นแค่สีแบบทั่วไปเนาะเป็นสีปกในแต่ว่าปกในกับปกนอกสังเกตว่าไม่เหมือนกันนะครับ อ่าเขาจะมีตัวอักษรชื่อเรื่องด้วยนะครับ โอเค เล่มแรกเนี่ยผมก็หาได้ยากมาก คือผมเนี่ยฝากเพื่อนซื้อแล้วเพื่อนไปร้านหนังสือเนี่ยบอกว่าเจอเล่มเดียวครับแล้วก็น่าเสียดายที่ไม่มีเล่มสอง โอเคเดี๋ยวเรื่องประเด็นนี้ผมจะพูดท้ายคลิปก็แล้วกันนะผมรู้สึกค่อนข้างขัดใจเหมือนกันนะครับกับสำนักพิมพ์นี้นะ โอเคเราพูดตรงๆเลยเนาะ เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของอ่าต้องบอกว่ามันเป็นมีความ มีความอ่ามีการแบบมีความไงมีความเป็นแบบคดีฆาตกรรมความระทึกอะไรอยู่ในเรื่องด้วยแต่เล่มแรกเนี่ยมันจะดูค่อนข้างอ่าเป็นการปูปูปูพื้นนะครับปูพื้นเรื่องนะครับเพื่อจะไปบทต่อๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของสมัยเด็กของอ่าตัวเอกทั้งสองคนนะครับ คือมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่แปลกสักหน่อย คืออ่ามันมีหน้าปกนะครับเป็นไอดอลชื่อว่าไอเธอเนี่ยท้องครับผมแต่ก็ต้องไปโรงพยาบาลที่แบบค่อนข้างมันนอกมันนอกหน่อยนะครับเพื่อฝากครรภ์อะไรประมาณนี้ แล้วก็เตรียมคลอด แต่ลูกของเธอสองคนนะครับกลับเป็นแฟนคลับนะครับที่มาเกิดใหม่โอเคมาถึงตรงนี้เรารู้สึกแบบว่ามันดูเป็นความน่าสนใจไหมแค่ตรงนั้นนะครับไม่พอแล้วครับแต่เนื้อเรื่องของมันนั่นแหละที่น่าสนใจ โอเคมาดูกันเลยที่ทั้งสองคนเนี่ยครับคนหนึ่งนะครับเป็นหมอ เป็นหมอที่ถูกฆาตกรรมนะครับในเรื่องนะครับแต่หมอคนนี้เขาเป็นแฟนคลับของไอ ส่วนแฝดที่เป็นผู้หญิงนะครับเนี่ยครับคนนี้นะ เขาก็เป็นเด็กนะครับที่เป็นคนไข้ของหมอคนนี้นะครับที่เคยรับการรักษากับหมอแล้วเหมือนเธอจะเป็นมะเร็งนะเพราะว่าดูท่าทางน่าจะเป็นมะเร็งนะแต่ในเรื่องไม่ได้บอกเป็นอะไรนะเป็นโรคร้ายเฉยจะดูแล้วก็เป็นมะเร็งอะไร แล้วก็เสียชีวิตไปอะไรประมาณนี้ ทีนี้ทั้งคู่เนี่ยครับต้องบอกว่าเด็กคนนี้เสียก่อนหมอนะน่าจะแบบว่าในเรื่องก็คือตั้งแต่แบบสมัยหมอแบบก่อนจะติดไอดอลอะไรเงี้ยเออ ก็เลยเสียไปทีนี้หมอก็ตายในเออเป็นเหมือนคดีฆาตกรรมอ่ะโดนฆ่าเนาะโดนแฟนคลับของไออ่ะฆ่า ทีนี้รู้ตัวอีกทีนะครับก็ไปเกิดใหม่เป็นลูกของไอซะแล้วเป็นฝาแฝดเป็นผู้ชายส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่ผมเล่าให้ฟังก็คือคนนี้แหละ อ่าคนนี้แหละ เรื่องราวเนี่ยตอนแรกมันก็ดูแบบเออ คือโผล่มามันมีแบบ ดูเป็นความ stalker โรคจิตตามไล่ฆ่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ในเล่มแรกมันเป็นการปูพื้นเรื่องล้วนๆเลยครับ แต่ว่ากลับสนุกจนแบบว่ารู้สึกอยากอ่านเล่มต่อแต่ดันหาเล่มสองไม่ได้นะครับ เรื่องราวก็เนี่ยมันก็ปูพื้นปกติทั่วไปนะครับก็คือว่าเออแฝดทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มโตขึ้นมีการแบบเกี่ยวกับการแสดงบ้างนิดนึงนะครับอะไรประมาณนี้ในเล่มแรกเนี่ยก็มีแบบพระเอกมันแบบด้วยความที่มันอายุแบบเป็นเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่เนาะมันก็ไปเข้าตาผู้กำกับคนหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็มีการไปแสดงตัวแบบถูกอกถูกใจเกี่ยวกับการแสดงเรื่องนี้เอาตรงแล้ว ผมเนี่ยต้องบอกว่าผมไปอ่านมา ในระดับหนึ่งเหมือนกัน ก็เน้นๆเลยนะครับมันเกี่ยวกับการแสดงแล้วก็มีสืบสวนด้วยนิดนึงแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยก็เข้มข้นน่าสนใจมากๆจนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากอ่านเล่มสองแต่นี่แหละครับที่ผมจะพูดละ เล่มหนึ่งเล่มสองหาไม่ได้ครับในราคาปกติ คือเจอ resale ครับผมผมจะไม่โกรธเลยเจอ resale เนี่ยเพียงแต่ว่าสำนักพิมพ์ไม่พิมพ์เพิ่มครับทั้งๆที่มีคนพร้อมที่จะซื้อ เหมือนกับแบบอยากให้เราเนี่ยไปซื้อกับพ่อค้า resale อะครับเพราะว่ามันแบบบางทีมันน่าเกลียดเกินไปอะครับราคา สองสามร้อย อย่างเงี้ยผมจะไปซื้อทำไมจะบอกว่าของมัน rare เหรอหนังสือเพิ่งออกก็หมดแล้วอะไรเงี้ยมันไม่เรียกว่า rare ครับมันเรียกว่าเจอกวาดซื้อมากกว่าเออ เอาตรงค่อนข้างน่าเกลียดเลยครับแล้วเป็นหลายเรื่องมากที่ซื้อไม่ได้แล้วโอเคบอกถ้าบอกให้ผมไปอ่านอีบุ๊กโอเคเรื่องนี้ไม่มีอีบุ๊กครับยังไม่ออกยังไม่มีแล้วสำนักพิมพ์ก็ไม่พูดแล้วถามไปก็ไม่ตอบนะครับเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมากๆนะครับคือต้องเข้าใจนะครับเราเป็นผู้บริโภคผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์มาผมก็ซื้อมาด้วยเงินตัวเองเพราะฉะนั้นผมก็จะพูดตรงๆว่าความน่าเกลียดของมันเป็นยังไงนะครับคือเรื่องนี้สนุกมากแต่มันหาซื้อไม่ได้ครับเล่มสองเนี่ยผมหาแทบจะพลิกแผ่นดินแล้วครับยังไม่ได้เลยครับในราคาปกติแต่ให้ผมไปซื้อ resale โหฝันไปเถอะครับไม่ทำหรอกครับเออ เอาจริงๆมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแย่นะ คือมันมีคนรอซื้ออยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่พิมพ์มาครับจะให้ทำยังไงถูกไหม มันเป็นเรื่องที่น่าเกลียดมากนะครับใครจะว่าไงไม่รู้ผมพูดตรงๆผมคนตรงๆผมพูดตรงเลยคือมันหาไม่ได้มันหาไม่ได้เนี่ยแหละปัญหาสำคัญคือมันหาไม่ได้ ถ้าหาได้ผมซื้อแน่นอนครับในราคาปกติแต่มันหาไม่ได้ไง เออยังดีว่าเล่มสามสี่เนี่ยมันยังสามารถสั่งได้ในเว็บมังงะคิวนะครับแต่เล่มสองเนี่ยมันหาไม่ได้ผมไปซื้อสามสี่เพราะอะไรสองมันหาไม่ได้ผมก็ไม่หาก็รออีบุ๊กถ้าไม่ทำอีบุ๊กก็โอเคไม่เป็นไรผมก็จะจบแค่เล่มหนึ่งแล้วก็ไม่อ่านต่อ นะครับผมก็ถือว่ามันไม่มีเรื่องนี้เพราะมันมีมังงะมากมายในโลกครับที่ผมรออ่านอยู่ไม่จำเป็นต้องรอเรื่องนี้ต้องให้สนุกแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าสำนักพิมพ์ทำแบบนี้ผมก็คิดว่าไม่คิดจะซื้อครับผมบอกเลยไม่คิดจะซื้อเออถ้าทำอีบุ๊กมาซื้อแน่นอนแต่จะให้ไปซื้อราคา resale โอ้ฝันไปเถอะครับไม่มีทางครับผมเออผมแนะนำว่าสำนักพิมพ์นะคิดดีๆนะครับว่า เราเนี่ยขายให้พ่อค้า resale หรือว่าจะขายให้นักอ่านจริงๆพ่อค้า resale เนี่ยเขาซื้อจากคุณไปแล้วเขาก็ให้เงินคุณไปแล้วถูกไหมทีนี้มันยังมีคนรอซื้ออยู่คุณก็ปล่อยมาสิมันมีคนรอซื้ออยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวว่าขายไม่ได้หรือไม่ก็เปิด pre-order ก็ได้ผมไม่ว่าอะไรนะครับเพราะว่าคุณภาพของคุณมันไม่ได้แย่มันทำมาดีราคาก็ไม่ได้แพงในยุคนี้นะเก้าสิบบาทกระดาษถนอมสายตาเนี่ยผมว่าปกติแต่การที่มันหาไม่ได้เลยนะครับผมว่ามันผิดปกติครับผมมันเป็นเรื่องใหม่ด้วยมันไม่ควรเป็นแบบนี้ โอเค ก็พูดไปเต็มๆแล้วนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับรบกวนฝากกด Like กด Share แล้วกดติดตามด้วยนะครับผมจะพยายามหามังงะนะครับหลายๆเรื่องที่น่าสนใจเรื่องทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ถ้าเรื่องไหนผมรู้สึกถูกจริตเนี่ยมารีวิวให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะครับโอเคสวัสดีครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่เข้ามาดูบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย